สวัสดีค่ะ วันนี้แจนแวะกินข้างถนนนะคะ มาอยู่ที่หน้าร้านข้าวต้มแห้งลำปาง แต่แจนไม่ได้อยู่ที่ลำปางนะ แจนอยู่ที่สุขุมวิท103 สาขาอุดมสุข 11 นะคะ ทีเนี้ยค่ะร้านนี้ค่ะจะเป็นร้านที่เป็นอาหารเหนือมีกลิ่นอายของทางยุโรปและญี่ปุ่นด้วยนะคะ เป็นอาหารฟิวชั่นที่ผสมผสานได้อย่างลงตัวมากเลย เดี๋ยวเราจะลองไปชิมดูอาหารข้างในว่าจะเป็นยังไงนะคะเชิญค่ะ ชะแดงตอนนี้แจนก็อยู่ในร้านข้าวต้มแห้งลำปางนะคะ สาขาอุดมสุขนะคะ หรือเราเรียกว่าสุขุมวิท103นะคะ ก็เข้ามาแล้วเราก็ต้องสั่งเป็นเมนูแรกเลยก็คือข้าวต้มรวมนะคะข้าวต้มรวมของที่นี่ก็จะมีทั้งเนื้อปลากระพงนะคะ มีทั้งกุ้งลวกแล้วมีลูกชิ้นหมูเด้งนะคะ หรือเราเรียกเป็นหมูเด้งก้อนนะคะ แล้วก็มีบะเตงนะคะ แล้วก็มีหอยนางรมรวมถึงหมูกรอบด้วยนะคะ แล้วก็ on top ด้วยไข่ออนเซ็นนะคะ เดี๋ยวแจนจะมาลองชิมก่อนเลย เราจะมีวิธีการกินก็คือโดยการนำน้ำซุปนะคะมาราดก่อนนะคะ ข้าวต้มมีความหอมละมุนมาก แล้วก็โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวนะคะหอมๆส่วน ที่มาด้วยพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็จะนำหอยนางรมนะคะไปจิ้มดู หอยนางรมสดมากเลยค่ะ และที่สำคัญก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดเขามีรสชาติเด็ดมากนะคะ เปรี้ยวนำนะหวานตามนิดๆค่ะ แล้วก็แซ่บอยู่นะ แล้วก็มีเนื้อปลากระพงด้วยนะคะ เนื้อปลากระพงเนี่ยเราจะทานคู่กับตัว เต้าหู้ยี้นะคะ เนื้อปลากระพงเนื้อแน่นมากเลยค่ะไม่มีกลิ่นข้าวเลยค่ะ กินกับเต้าหู้ยี้นะคะเต้าหู้ยี้จะมีความเปรี้ยวนิดๆนะคะแล้วก็หอมเต้าหู้ยี้มากเลยค่ะ ส่วนไข่ออนเซ็นนะคะ เดี๋ยวแจนจะลองมาชิมไข่ออนเซ็นนะคะ ไข่ออนเซ็นก็แบบว่า เยิ้มๆเลยนะคะ เข้ากันดีกับข้าวต้มชามนี้มากเลยค่ะ ส่วนเมนูต่อไปนะคะ ที่แจนจะแนะนำเป็นเมนูก๋วยจั๊บญวนซุปดำนะคะ เป็นอาหารฟิวชั่นที่รวบรวมอาหารวัฒนธรรมของญี่ปุ่นกับของคนไทยมาผนวกกันนะคะ ในนี้ก็จะมีทั้งหมูยอนะคะ มีหมูแผ่นสไลด์นะคะ แล้วก็มีหมูกรอบของทางร้าน และที่สำคัญคือมีบะเตงด้วยนะคะ และพร้อมกับไข่ออนเซ็นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันดู เส้นก๋วยจั๊บญวนมีความเหนียวนุ่มนะคะซึ่งทางร้านการันตีของความเหนียวนุ่มเนื่องจากว่าเป็นเส้นก๋วยจั๊บญวนแบบสดนะคะซึ่งเข้ากันดีกับอาหารญี่ปุ่นชุดนี้เลยค่ะ อาหารญี่ปุ่นของสัปดาห์นี้ก็ยังมีอีกนะคะ ก็จะเป็นเมนูต่อไปก็คือทงคัตสึนะคะทงคัตสึเนี่ยจะเป็นซอสของกะเพรานะคะ มีรสชาติเป็นแบบไหนเดี๋ยวลองชิมกันดูนะคะ ที่นี่ทำรสชาติได้แบบจัดจ้านมากเลยและที่สำคัญก็คือตัวกะเพราเนี่ยค่ะเป็นการทอดกะเพราแบบกรอบๆทำให้มี รสสัมผัสของรสชาติของอาหารนะคะแล้วก็อาหารญี่ปุ่นนะคะรวมตัวกับอาหารไทยได้อย่างลงตัวมาก เผ็ดนิดๆนะคะเผ็ดร้อนนะคะ ต่อไปเมนูต่อไปนะคะ เป็นคัตสึด้งค่ะคัตสึด้งตรงนี้เนี่ยความแปลกของเขาก็คือเป็นรสต้มยำนะไม่เหมือนกับที่เรากินที่ญี่ปุ่นนะที่มันมีแบบจืดๆหวานๆนะแต่ที่นี่นะคะเป็นการนำรสต้มยำมาใส่นะเดี๋ยวจันจะลองชิมกันดูนะ เป็นรสต้มยำแบบชุ่มๆเลยนะคะเพราะว่าด้านในของข้าวเนี่ยจะมีความเป็นน้ำซุปของต้มยำอยู่ ทำให้มีความเปรี้ยวเผ็ดนิดๆนะเค็มหน่อยๆนะคะเหมาะกับอาหารคนไทยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ เมื่อกี้แจนพาทัวร์ญี่ปุ่นกันแล้วนะคะต่อไปเราจะไปเที่ยวยุโรปกันบ้างค่ะกับเส้นสปาเกตตี้น้ำพริกอ่องนะคะ มีความหอมของน้ำพริกอ่องนะคะ แต่ที่สำคัญคือเส้นสปาเกตตี้ปกติกินกับซอสพริก หรือซอสมะเขือเทศ แต่ตอนนี้พอมากินกับน้ำพริกอ่องมันอร่อยลงตัวมากเลยค่ะงานนี้ก็จะมีทั้งแคบหมูแล้วก็ไข่ต้มด้วยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะกลับจากยุโรปแล้วนะคะมาอยู่ที่ไทยเรานะคะมาถึงชุดขันโตกใครเคยรู้จักบ้างชุดขันโตกปกติแล้วเนี่ยจะเป็นไม้ไผ่เหลาแล้วก็ขัดสานนะคะเป็นคล้ายๆโต๊ะญี่ปุ่นวางอยู่บนพื้นนะคะแต่ว่าเราเปลี่ยนจากชุดขันโตกนะย่อขนาดลงมาให้มันมีความ modern สามารถรับประทานได้เลยนะคะในชุดขันโตกนี้ก็จะมีทั้งหมูยอที่มาจากลำปางนะคะมีจิ้น จิ้นแดงทอดจิ้นแดงทอดมันก็คล้ายๆกับเป็นหมูแดดเดียวทอดนะคะมีแคบหมูมีไข่ต้มแล้วก็มีผักสดนะคะเวลากินนะคะเราก็จะเอาเครื่องเคียงนี้มาแล้วก็จิ้มลงไปใน น้ำพริกอ่องได้เลยนะคะแบบนี้ค่ะ น้ำพริกอ่องของเขาเนี่ยรสชาติเนี่ย ค่อนข้างที่สามารถกินได้กับเครื่องเคียงได้เลยนะเนื่องจากไม่ได้ทำแบบจัดจ้านหรือเผ็ดเกินไปนะ จะกินเปล่าๆก็ได้หรือจะกินกับข้าวก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นหมูยอนะคะเป็นหมูยอจากลำปางเลย อยากจะให้ทุกคนได้มาทดลองชิมกันดูค่ะกับชุดขันโตกชุดนี้ค่ะ จากน้ำพริกอ่องนะคะก็มาเป็นอาหารเหนือนะคะที่ทุกคนต้องชิมก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวนะปกติไปกินแล้วเนี่ยขนมจีนนะต้องกินที่แบบสะใจมากต้องมีทั้ง เนื้อหมูกับเลือดแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องมีหมูสับที่มันหอมๆนะที่นี่เขาให้มาจัดหนักจัดเต็มมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ซี่โครงหมูนะคะรสชาติของซี่โครงหมูกับเส้นนะที่ทานแบบนี้สักครู่นะ จะมีความกลมกล่อมนะเนื่องจากว่าได้นำไปเคี่ยวนะจนหมูเนี่ย มีความนุ่มนะคะแต่ว่าก็ยังมีความเหนียวนิดๆนะคะพอเคี้ยวสู้ฟันนะคะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีทั้งดอกงิ้วด้วยแล้วก็มีเลือดนะคะ อร่อยแล้วกลมกล่อมค่ะ signature ของทางร้านนะคะมีอีกหนึ่งเมนูด้วยกันนั่นก็คือหมูกรอบชิ้นนี้นะคะ หมูกรอบชิ้นนี้นะคะเป็นหมูกรอบที่เป็นการอบแทนการทอดด้วยน้ำมันนะทำให้ไม่มีความอมน้ำมันนะคะ หนังหมูมีความกรอบนะ แล้วหนังหมูเนี่ยได้ชุ่มน้ำมันนิดๆนะคะแต่เป็นน้ำมันที่ออกมาจากหมูที่เอาไปอบนะคะแต่ไม่ใช่เป็นน้ำมันที่ทอดนะคะ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวนะคะแล้วก็จิ้มซอสก่อนกิน กรอบมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แจนแวะกินข้างถนนค่ะ เราก็จะมาสัมภาษณ์นะพี่เจ้าของร้านนะคะ พี่โอค่ะ สวัสดีค่ะพี่โอ
สวัสดีครับผม
ค่ะ จุดกำเนิดของการจัดตั้งร้านนี้ขึ้นมาเนี่ยอยากจะฟังประวัติมากเลยค่ะ
ก็เหมือนเราชอบทำอาหารนะครับแล้วเราก็อยากจะ
ค่ะ
ฟิวชั่นอาหารระหว่างอาหารเหนือกับอาหารที่เราเคยทานมานะครับเราก็อยากนำเสนอในรูปแบบของตัวของร้านเรา
ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยร้านเนี่ยมีเมนูเด็ดๆหลายเมนูเลยนะคะ
ครับ
เริ่มตั้งแต่ อาหารแบบออกแนวญี่ปุ่นหน่อยนะคะมีเมนูอะไรบ้างนะคะ
ครับ ก็จะมีที่เป็น signature ของเรานะครับก็จะเป็นข้าวต้มแห้งนะครับ
ต้มแห้งค่ะ
มีไข่กระทะนะครับแล้วก็มีก๋วยจั๊บญวนนะครับที่เรา
อื ม
เป็นเมนู signature ที่เรานำมาจากทางจังหวัดลำปางนะครับสาขาแรกของเรานะครับครับผม
ส่วนเมนูพิเศษของสัปดาห์นี้ที่แจนได้ทานนะคะเป็นทงคัตสึนะคะใช่ไหมคะอันนี้มีความรสชาติที่อร่อยมากเลยนะคะ
อ่า ครับ ซึ่งในของร้านเรานะครับมันจะมีเมนูพิเศษที่เราจะเปลี่ยนทุกสัปดาห์นะครับจะเป็นเมนูตามใจเชฟนะครับซึ่งก็จะมี คอนเซปต์ของแต่ละสัปดาห์เช่นอย่างสัปดาห์นี้คอนเซปต์เราอยากให้เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
เราก็เอาอาหารญี่ปุ่นนะครับมาผสมผสานกับอาหารไทยดูนะครับแล้วก็ลอง
อื ม
นำเสนอในรูปแบบของทางร้านเราดูนะครับก็อาจจะถูกปากลูกค้าของคนไทยแล้วก็ต่างชาติด้วยครับผม
ค่ะ รวมถึงคัตสึด้งด้วยนะคะเมื่อสักครู่ที่ได้ทานไปเป็นแบบน้ำต้มยำนะ
ใช่ครับคัตสึด้งก็
รสจัดเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับของญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบรสชาติหอมๆครับผมเราก็มาเพิ่มความเป็นจัดจ้านของแบบไทยดูครับ
หอมหอมหวานๆหน่อย ค่ะก็ถูกคอคนไทยนะคะแล้วก็ยังมีอาหารออกแนวยุโรปด้วยนะคะ
ครับผม ครับก็จะมีตัวสปาเกตตี้ครับ
ค่ะ
เราก็ เป็นสปาเกตตี้น้ำพริกอ่องนะครับมีสปาเกตตี้ไส้อั่วผัดพริกแห้งนะครับซึ่งเราก็ ฟิวชั่นอาหารยุโรปมาครับผม
ค่ะโอ้เมนูนี้ก็มีการดัดแปลงนะมีความอร่อยแล้วก็ลงตัวมากเลยนะคะ
ครับ
อาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทางพี่โอบอกว่าโอ้โหต้องลองเลยนั่นก็คือ นี่ตัวนี้ค่ะ
ครับหมูกรอบ
หมูกรอบใช
ใช่ครับหมูกรอบ
่ มันกรอบแบบกรอบมากเลยนะคะ
ครับหมูกรอบทางร้านเราก็แบบเราไม่ใช้การทอดนะครับเราใช้การอบเพื่อรีดน้ำมันให้ได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ยังคงความชุ่มฉ่ำของตัวเนื้อนะครับหนังกรอบเนื้อฉ่ำอันนี้เราการันตีเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อืแสดงว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่อย่างหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ยังอาหารเหนือที่แจนได้รับประทานก็จะเป็นพวกน้ำพริกนะเป็นน้ำพริกอ่องนะคะทานกับเครื่องเคียงหมูยอจากลำปาง
ใช่ครับ ใช่ครับหมูยอจากลำปางครับ
อ๋อ ส่วนแคบหมูนี่คือทอดเองที่ร้านเลยนะคะ
ใช่ครับแคบหมูเราทอดสดนะครับ
ค่ะ
สาดทอดตามออเดอร์เราจะไม่ทอดทิ้งไว้นะครับอันนี้เราก็เลยแนะนำมากเลยครับตัวแคบหมูของเรา
อีกอันหนึ่งขนมจีนน้ำเงี้ยว
ใช่
เครื่องแน่นมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งโหซี่โครงเอยแล้วก็หมูนะคะ
ตัวขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่โอ้โหเป็นเมนูที่ขายดีมากครับซึ่งโดยทั่วไปเรากินเครื่องมันอาจจะไม่
ไม่เยอะ
ไม่เยอะนะ ด้วยความชอบส่วนตัวครับก็เลย อย่างที่เห็นครับ
ค่ะ
เครื่องเยอะแน่นอนซี่โครงเนื้อแน่นๆเลยครับผม
ใช่ค่ะหน้าแน่นมากเลยค่ะที่เห็นครั้งแรกก็ว้าวเลยนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็อยากจะสอบถามทางร้านมากเลยอ่ะที่ร้านนี่แปลกมากเลยนะคะเปิด2ช่วงเวลามีช่วงเช้า8โมงถึงบ่าย2โมงนะกับช่วงเย็น
ครับ
ทำไมถึงต้องมีการแบ่งแบบช่วงเวลา
ก็ อย่างอาหารเราจะไม่ทำแบบทิ้งไว้เพื่อ ทั้งวันเพื่อที่จะขายถึงตอนเย็นครับแต่เราจะขาย
เป็นช่วงเวลา
ทำเป็นช่วงเวลาเพื่อที่เราจะทำใหม่สดตอนเช้าแล้วก็ใหม่สดตอนเย็น
เพื่อคงความสดของอาหารเอาไว้นะ
ใช่ครับซึ่งลูกค้ามาจะได้กินอาหารที่สดใหม่ทั้งสองรอบแน่นอน
ใช่ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเห็นบอกว่าที่ร้านนี้หยุดทุกวันพระ
อ่า
เพราะอะไรถึงหยุดทุกวันพระ
ครับ นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของร้านเรานะครับทั้งสองสาขาอยู่ทุกวันพระเนื่องจากว่าทางผมครอบครัวนะครับทานมังสวิรัติ
ค่ะ ค่ะ อ๋อคุณโอทานมังสวิรัติด้วย
ครับ ทานทุกวันพระก็เลยวันพระเราก็เลยเป็นตั้งให้เป็นวันหยุด
อ
ครับผมื
มก็ทานได้ทานอาหารอร่อยแล้วก็ได้ดูได้ฟังประวัติของทางร้านด้วยนะคะสุดท้ายแล้วนะคะอยากจะให้พี่โอฝากถึงแฟนเพจแล้วก็ลูกค้าที่จะเข้ามาที่ร้านค่ะ
ครับผมก็ฝากร้านข้าวต้มแห้งลำปางนะครับสาขาอุดมสุขนะครับแล้วก็สาขาที่ลำปางผ่านไปผ่านมาแวะเวียนมาได้นะครับสาขาอุดมสุขนะครับตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิท103นะครับปากซอยอุดมสุข11นะครับ ถ้ามาจากทางรถไฟฟ้า ห่างรถไฟฟ้าประมาณ400เมตรนะครับเดินได้หรือว่านั่งวินมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับถ้าหากมารถยนต์ส่วนตัวนะครับสามารถขับมาและจอดที่หลังร้านได้เลยครับผม
ค่ะ ก็ขอบคุณคุณโอมากนะคะวันนี้ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งประสบการณ์ใหม่ๆนะใครที่อยากจะทานรสชาติแปลกใหม่ต้องมาร้านนี้เลยนะคะก็คือร้านข้าวต้มแห้งลำปางสาขาอุดมสุขนะคะก็ขอขอบคุณคุณโอเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ